มีจัดจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปใกล้บ้านท่านขอบคุณครับ
มสวมสสามทุ่งโพวิทยาครับพบปะสังสรรค์วันเสาร์ที่สิบกุมภาพันธ์ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสิบปากพนังฝากมาครับ
อ้าวมาลุ้นบนเวที แดงเนรมิตน้ำเงินเปลวสีเงิน แม่เปลวสีเงินแกต่อยแม่ตีนแกโอ้โหอัตโนมัติเลยนะครับ แต่มวยตีนนี่แต่บอกถูกเข่าหนักๆนี่ก็จอดได้เหมือนกันนะ
อ่า
ไฟแดงนี่เนรมิตก็ต้องชนอย่างเดียวอ่ะอ่า
ใครที่เชียร์เนรมิตก็ต้องลุ้นวงในครับ
ใช่
ใครที่เชียร์เปลวสีเงินก็วงนอก พูดง่ายๆนอกกำไรครับช้าหน่อย slow but sure เนรมิต ค่อยๆมาเครื่องดีเซลอ้าวเปลวสีเงินนั้นเบนซินคุณสมิงขาว
โอ้โห
ขยับไม่ขยับครับราคา
แม่โอ้โหแกขวางดีด้วย โอ้นักมวยขวางพี่เลี้ยงขวางด้วยนะอ้าวเปลวสีเงินน้ำเงินนะไฟแดงเนรมิตชนอีก
โอ้ย
โอ้โหแกต้องลงทุนนะเนรมิต
อ่าไม่เป็นไรเด็กใต้ใจถึงอยู่แล้ว ทุ่งสงเมืองมวยเมืองกีฬาครับไม่เป็นไรครับชนไปขณะที่โนนไทยพิษณุโลกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับตีนขวาได้วงนอกแต่ว่าวงในนี่แหละครับ เอาละครับฝ่าดงแข้งเข้าไปก่อนครับพูดง่ายๆฝ่าได้ไม่ได้มีศอกเสริมครับ
โอ้โห
โอ้โหเปลวสีเงิน
ใช้ได้เลย
โอ้ยโดนแข้งขวาคืนเอาครับมึงทีกูทีแล้วคนละแข้งคนละดอกแล้วคุณสมิงขาว
อ้าวติดตลอดไฟแดงต้องติดอีก เปลวเนรมิตต้องติดอีกเปลวสีเงินอาวุธก็เยอะเอาหมัดมาเอามาลูกเล่นเยอะแทงไปแทงไปเอาอย่าหมดนะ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 เปลวสีเงินอย่าหมดนะ
โอ้โห นี่แหละครับนี่แหละครับ นี่แหละครับมันมีจุดขายอยู่ครับวงการมวยอ่ะพูดง่ายๆนอกกำไรครับ
อ่าไงอ่าอ่า
มีนอกมีในแต่ไม่มีใต้โต๊ะครับวงการมวยมาเสียบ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 เอามาดิมาดิมาดิ
โอ้ โอ้โห
มาแบบลูกคิดเลยเอา
เอาตี
มาคนละทีที่ฉันที่เธอคุณสมิงขาว
เอาตีตีตีกับเขาเอาพลิกโอ้โหลูกนี้โอ้ย
โอ้ โห
แกพลิกเหลี่ยมดีเหลือเกินนะครับเปลวสีเงิน
หักลบหลบนี่ลูกนี้ชูดเข้าโกไม่สนครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยเอา มาแล้วเสียบไปเรื่อย
โอ้โห โอ้โห
เสียบเพื่อชัยชนะไม่ได้เสียบเพื่อชาติเสียบไปเสียบไปคนเตะก็เตะไปกรรมการทำหน้าที่สมบูรณ์
แม่
แงะออกมาธนาชัย
เอา นี่ไปต่อยแบบรัตนศักดิ์วายุพักเลยนะครับน้ำเงินดูดิฝีมือล้วนๆเลยเอาตีนขวาดี ไหน แม่โอ้โหดูดิแกระบบการป้องกันก็ ตั้งอย่างเดียวเลยนะครับเปลวสีเงินโอ้โหดูเดี๋ยวดูตีนแกดูนี่นี่หมัดมาก่อนเลยแกไม่ยั้งเลยนะครับเอ้าไม่ยั้งเลยอ่ะ
โอ้โห อ้าว เนรมิตบอกเตะได้เตะไปผมขอตีเข่าอย่างเดียวผมขอตีเข่าอย่างเดียว
เออ
โอ้โหมันอีกคู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
มากและร้านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนักยี่สิบห้าสตางค์เรามาลุ้นรางวัลกันที่นี่ที่เดียวทุกเสาร์เว้นเสาร์ครั้งละหนึ่งรางวัลตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้ครับ
ติดตามนะครับวันที่สามที่สี่มีมวยที่เชียงใหม่ครับทีมงานขุนแผนเมืองลอนดอนจัดให้พี่น้องชาวเหนือได้ชมกันนะครับ
อ้าวมาลุ้นบนเวที มา ยกสี่นะครับผู้สองวันนี้มาเลยเล็กๆอ่ะ ในพิกัดน้ำหนักแค่ร้อยสิบห้าปอนด์นะครับไฟแดงเนรมิตน้ำเงินเปลวสีเงินดูดิตีนจะดีมากเลยเปลวสีเงินนะ แม่ตัวน้อยแต่ว่าตีนตีนแน่นอนเลยเอ้า เอาไหนแล้วไหนแล้ว ไหนไหนแล้วไหนแล้วกันได้ไหมยังกันได้อยู่
ถ้าตีแล้วต้องตีให้เจ็บตีให้กระจายครับ เพราะว่ากว่าจะถึงตัวนี่แม่ฝ่าดงแข้งไปก่อนครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยโอ้โหมีหมัดมีศอกมีลูกขวางมีลูกกากบาทครับ ไม่ท้อสักอย่างครับเนรมิตอ่า ไม่ท้อสักอย่างฟัดไปเรื่อยฟัดไปเรื่อยคุณสมิงขาว เอาครับยังไม่มีเงียบเหงานะครับ มีหงายมีรองเอา
โอ้โห
มีหงายมีรองท่านต่อหรือท่านรองครับใครจะเข้าไป
โอ้
มาดิมาดิเอออย่าให้เงียบอย่าให้เงียบครับเมนูมื้อเที่ยงเออ
มา เดินตลอด แม่กระต่อยเหมือนคมพยัคฆ์เหมือนกันนะคมพยัคฆ์สิงห์มณีนะเหมือนนะเปลวสีเงินนะตีแกแม่อาวุธแกเยอะกระชากกระชากมา แม่ โอ้โหธนาชัยแกแยกต้องติดตลอด ตัวน้อยปืนต่างนาลุ้นอยู่ที่ตู้ยุ่นอยู่ตู้เลยมีแน่ทิศเอ้าตีไปหนุ่ม มาล็อกไว้เสียบมาเอ้าเอออย่าอย่าหมดนะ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 เออ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ้าวเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ทุกอย่างครับ กอขอข้องอถูกทุกข้อครับวงการมวยอ่า หนึ่งบวกหนึ่งไม่ได้สองนะครับวงการมวยอาจจะได้สิบเอ็ดเหมือนเด็กๆเขาทายกันเอาละครับนี่แหละครับ นี่คือเมนูมื้อเที่ยงศึกเจ้ามวยไทยมาแล้วเด็กดื้อสยามครับเนรมิตอ้าว
โอ
โดนเหลี่ยมตั้วอีก
มาเอาเริ่มต้นใหม่ชนอย่างเดียวแม่น้ำใจกันใจกันถึงมาเอาตีแล้วตีแล้ว
อ้าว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 
ตีแล้วมีข้อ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 เอา
อ่า อ่ามาแล้วตะลุงตุ้งแช่ตะลุงตุ้งแช่
เออ เออไหนไอไปเอาเอา
ถาดถาดไม่ใช่หวีไว้รองน้ำอย่างเดียวโอ้โหแต่ว่าจังหวะสองจังหวะลูกลาจากนี่
ตีไป โอ้โหย แม่ แม่แม่
ชัดๆอาวุธของเปลวสีเงินครับ
โอ้ แม่ แกตีนดีแล้วก็แกฉลาดเปลวสีเงินเอาชนอีกเนรมิตต้องชนเอาเสียบไปเปลวสีเงินเสียบไปอีกเสียบมาเปลวมาเนรมิตเนรมิตฟันไปฟันไปฟันไปฟันแม่โอ้โห
โอ้ย โอ้โห อ่ะ
แม่โอ้โหดูกับ
ของดีเมืองนครศรีของดีเมืองพิษณุโลกอยู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ โอ้ โหปรบมือดังๆครับสำหรับคุณต้องติดตามครับทุกวันเสาร์เมนูมื้อเที่ยง กลางเวทีครับพัวนัวพัวพันนะ รู้เขารู้เรากำลังตัวตนแล้วก็ต้องมั่นใจในตัวเองครับชกให้สนุกครับแพ้ชนะไม่เป็นไรชกสนุกเดี๋ยวมาบ่อยๆครับที่นี่
เอา แม่โอ้โหเด็กอะไร ดูดิ ดูตีนดิเปลวสีเงินเอาหมัดไปก่อนเนรมิตแต่ว่าหัวใจเนี่ยต้องยกให้เลยนะครับเนรมิตก็ชนและก็สู้ตลอดเลยอ่ะ ไม่มีท้อไม่มีถอยด้วยนะโอ้หัวใจนี่กินขาดเลยอ่ะเนรมิตแต่ว่าเปลวสีเงินเนี่ยดูดิดูเหลี่ยมตีหน้าแกยกไว้ตลอด เป็นนักมวยที่แม่เก่งเลยนะครับใช้ได้อ่ะใช้ได้แต่อย่าหมดแรงนะ
ไม่มียอมอยู่แล้วครับเนรมิต แม่ป้องกันตัวแล้วครับทางด้านของเปลวสีเงิน ดันและเตะออกครับ นักสู้จากนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ ลูกหลานหลวงพ่อพุทธชินราชครับ แม่ทุ่งสงนี่ก็ลูกหลานพ่อท่านคล้ายแหละครับ อืม โอ้เสียงเชียร์เสียงสวรรค์เริ่มเงียบแล้วครับทางมุมแดง
เงียบ
อย่างว่าต้นๆนี่โดนเยอะคุณสมิงขาว
เออ
แต่ว่าน้ำอดน้ำทนนี่ต้องยอมรับครับเนรมิตนี่สู้ครับเด็กคนนี้
โอ้หัวใจ
ในทีมงานของพี่กบควรกดสารวัตรแกะพี่ลุกกันตังจากโอวีพีครับ จัดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับหนูครับแถวเมืองตรังนั่นแหละครับ
นี่นะครับ ไฟแดงเนรมิตนะครับทุ่งสงมวยไทยยิมน้ำเงินเปลวสีเงินนะครับบออนามัน แม่ ต่อยกันคุ้มเลยอ่ะ ไม่มีเหนื่อยด้วยนะ และยังกล้าชนตลอดด้วยนะครับปลายยกห้าแล้วอ่ะเนรมิต เปลวสีเงินอาศัยเหลี่ยมอาศัยเชิงคนนี้จัดถูกเลยนะครับถูกใจเลยชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ ปลายยกแล้วธนาชัยจำนงอ้าวปีเร่งกลองรัวแล้วนะครับออกข้างไปเรื่อยออกไป แฟนก็ยอมรับสภาพแล้วนะครับอ้าว อีกนิดนึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่มีใครตำหนิครับทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบครับต้องชื่นชมครับ ทั้งเนรมิตทุ่งสงมวยไทยแล้วก็เปลวสีเงินครับยออนามัน เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันต่อไปครับ
อ้าว แม่
วันนี้ไม่ใช่วันของเราวันหน้าอาจจะเป็นวันของเราครับไปฟิตซ้อมฝึกซ้อมมาใหม่ครับ คนชนะก็เย่อเย่อยิงครับ
เก่งเลยนะครับเอาลูกเก่งเลยน้ำเงินน่ะเออเปลวสีเงินนะครับ แม่แต่วันเนรมิตกับหัวใจสุดยอดเลยดื้อตื้อไม่หมดแรงหมดยกสุดท้ายนะครับ นี่แหละภาพประทับใจมากเลยอ่ะคู่นี้นะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ธนาชัยจำนง รับใบแรกก่อนนะครับ จากธนภัทรเสือแก้ว สมรักสมมาตร แล้วก็กติกาปิยวงศ์ ไม่มีปัญหานะครับ น้ำเงินนะครับ เปลวสีเงินนะครับมอนามันเป็นฝ่ายชนะเนรมิตนะครับทุ่งสงมวยไทยยิม